เริ่มงานตามแบบ ต้องใส่ไส้ในเข้าไปใหม่ เหมือนกับตัวนี้อีกทีนะ ทำกรอบทำเฟรมเสร็จแล้วก็จะใส่ตัวนี้ใหม่ ใส่เข้าไปให้หมดทุกตัวทุกตัว ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ อันนี้เราผลิตตามแบบก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่นะนี่เหมือนกัน เพราะเราทำตามแบบเขา อันนี้ช่างเฟอร์นิเจอร์ และตัวนี้ยังต้องมาข้างบนนี้อีกนี่วางขาข้างบนนี้อีกนี่นะนี่นะ วางขาอย่างนี้วางขาอย่างนี้แล้วก็ใส่ฉากนู่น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 อยู่กลางถนนเลยต้องเอามาดัดโค้งมาดัดแต่ง ให้เรียบร้อย ถึงจะส่งงานเขา วันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย <laughs> ถ้าไม่ออกไปทางไหนก็คงจะเสร็จอยู่เนาะ ก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น นี่แหละงานเราวันนี้เอาอย่างนี้ก่อนแล้ววันหลัง ยังมีนู่นอีกไปข้างนอกใหม่ <laughs>